สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพิมพ์ก็จะมาพาตรวจการบ้านภาษาไทยป.2 กันนะคะ วันนี้เป็นคิวของบทที่ 8 นะลูกนะ บทที่ 8 ก็จะเป็นเรื่องโลกร้อน แล้วก็เรื่องไก่แจ้แซ่เสียง อันนี้จะอยู่ในวรรณคดีลำนำนะลูกนะ ก็เป็นว่าการบ้านบทนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 78 นะลูกนะ หน้า 78 นะคะแบบฝึกหัดที่ 8 ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนคิดว่าจะช่วยลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อนได้อย่างไรนะคะ เขามีตัวอย่างมา 1 ข้อก็คือปิดไฟเมื่อไม่ใช้นะคะคำตอบก็อยู่ในบทที่เราเรียนมานั่นแหละนะคะ ลูกนะ เอามาใส่ข้อที่ 1 เราใส่อะไรกันดี แยกขยะก่อนทิ้ง ข้อ2ล่ะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ข้อ 3 ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่เผาขยะโดยพลการหรือว่าเผาตามอำเภอใจนะคะ เราจะต้องเผาในที่ที่เขาจัดไว้นะคะ ต่อไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ 79 นะคะ ข้อที่ 2 ใหญ่นะลูกนะ เขาบอกว่าขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่นักเรียนคิดว่าทำได้ เพื่อช่วยลดก๊าซพิษและช่วยไม่ให้โลกร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันที่ 1 เลย ประหยัดน้ำประหยัดไฟทำได้ไหมลูกทำได้นะคะ เราใช้เสร็จแล้วเราก็ปิดนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ไม่เผาขยะนะคะ ก็ทำได้นะ ข้อที่ 3 ค่ะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ทำได้ไหมเอ่ยทำได้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า อันนี้ก็ทำได้ ข้อสุดท้ายเลย ไม่ใช้โฟมหรือว่าพลาสติก พอทำได้ไหมลูก พอทำได้เนาะ ไปซื้อของก็เอาถุงผ้าไปใส่กันละกันนะคะ ต่อไปเขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าจะทำเพิ่มเติมได้อีกนะคะ มีอะไรบ้างนอกเหนือจากที่เขาให้มานะคะ ที่เราจะทำได้อีกนะคะ มีตัวอย่างนะคะ ใช้ถุงพลาสติกซ้ำนะคะ เหมือนเวลาเราไปซื้อของที่ห้างหรือว่าตามร้านค้าใช่ไหม เขาจะให้ถุงใส่ของเราหิ้วกลับบ้านมาใช่ไหม แล้วก็เอาถุงมาใช้ซ้ำได้อีกนะลูกนะ ต่อไปก็แยกขยะก่อนทิ้ง อันนี้สำคัญเลยนะคะ เราต้องแยกขยะเปียกขยะแห้งนะคะ อย่าทิ้งรวมกันนะลูกนะ เวลาคนที่เขามาเก็บขยะเขาจะได้เก็บเอาไปง่ายๆนะคะ เอาไปแยก เอาไปคัดแยกทำรีไซเคิลอะไรเงี้ย ก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วยกันนะ คนละไม้คนละมือ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่าอ่านข้อความในกรอบแล้ววาดภาพประกอบนะคะ เขาโจทย์ว่ายังไงนี่ เมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน พวกเราก็คงจะมีชีวิตอย่างมีความสุข อันนี้โจทย์กว้างมากเลยนะคะ มีใครคิดไอเดียอยากวาดภาพแบบไหนก็ลองวาดกันมาดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ อันนี้ครูพิมพ์ไปเอาภาพของคนอื่นมานะคะ ต้องขออภัยครูจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนวาดนะคะ เขาไม่เขียนติดไว้นะคะ ครูว่ามันสวยดีนะคะ ก็จะมีอะไรคะ มี น้ำสะอาดใช่ไหม มีแปลงผักแปลงดอกไม้ อันนี้มีบ้านอยู่ริมลำธารเลย อันนี้นี่แบบชีวิตในฝันเลยนะคะ ใครจะวาดอะไรวาดแล้วก็เอามาให้ครูดูบ้างนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะคะ เขาให้คำตอบมานะคะ ในนี้นะลูกนะ ในกรอบนี้ ให้คำว่าอะไรบ้างเอ่ย ให้คำว่าภูเขาน้ำแข็ง ภาพยนตร์สารคดี ฤดูฝน อากาศแปรปรวน ฤดูร้อน หมีขั้วโลกสีขาว ฤดูหนาว แล้วก็คำสุดท้ายเกิดภัยธรรมชาตินะคะ ก็มาดูว่าเราจะมาจัดมาลงข้อไหนกันบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เพียงแค่เดือนเดียวใส่เสื้อกันหนาว ฝนตกหนัก อากาศร้อนขึ้นอย่างกระทันหัน เดือนนี้มีกี่ฤดู ฤดูอะไรบ้าง มีกี่ฤดูคะลูก เพียงแค่เดือนเดียวใส่เสื้อกันหนาวก็คือฤดูหนาวใช่ไหม ฝนตกหนักก็ฝนนะคะ อากาศร้อนขึ้นอย่างกระทันหันก็เดี๋ยวก็ร้อนอีกก็คือมี 3 ฤดูนะคะ ก็คือฤดูหนาว ฤดูฝน แล้วก็ฤดูร้อนนะคะ ต่อไป หน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 81 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ผู้ที่เด็กไปพบให้ความรู้แก่เด็กอย่างไรนะคะ ตอบนะคะ ผู้ที่เด็กไปพบให้ความรู้ได้นำเด็กๆไปชมอะไรคะ ไปชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์นะคะ อันนี้เป็นจากเนื้อเรื่องนะคะ คำตอบจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านนะคะ จากบท โลกร้อนใช่ไหม ก็น่าจะจำกันได้ทุกคนนะลูกเนาะ มาข้อ 3 ค่ะ สิ่งที่เด็กๆได้ชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ตอบว่าสิ่งที่เด็กๆได้ชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขาน้ำแข็งแล้วก็หมีขั้วโลกค่ะ หมีขั้วโลกสีขาวใช่ไหม ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากการที่โลกร้อนคืออะไรนะคะ ตอบว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากการที่โลกร้อนนะคะ ในเรื่องก็คืออะไรคะ อากาศแปรปรวน แล้วก็เกิดภัยธรรมชาตินะคะ ไม่ยากนะลูกเนาะ ถ้าใครอ่านก็น่าจะทำได้กันทุกคนนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ใหญ่ค่ะ เขาบอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพนะคะ หน้าคำที่สะกดถูกต้องนะคะ มาเลย ข้อที่ 1 ให้มา 2 คู่ แปลงผักกับแปลงผักคำควบรอเรือหรือว่าลอลิงคะลูกลอลิงนะคะ แปลงผักนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ รสชาติคำไหนถูกคะ สะกดด้วยดอเด็กหรือว่าสอเสือเอ่ย สอเสือนะคะ รสชาติ ข้อที่ 3 ค่ะ ขั้วโลกนะคะ คอควายหรือว่าขอไข่นะ ขอไข่นะคะ ถ้าคอควายนี่ก็คือว่าเอาอะไรลงไปคั่วในกระทะร้อนๆนะคะ อันนี้คือความหมายของข้อที่ 3 นะคะ ส่วนความหมายของคำว่ารสในข้อที่ 2 นี่ก็คือรดน้ำใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสะกดด้วยดอเด็กใช่ไหม หน้าต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะลูกนะ ลุกไหม้เอาไหนคะ ลุกไหม้นี่ต้องหมายถึงว่าไฟไหม้นะคะต้องเป็นข้อที่ 1 นะคะ เป็นหอนำมอนะคะสระไอไม้มลายหอนำมอเป็นหมอแล้วก็ใส่ไม้โทนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะน่ากลัวอันไหนคะน่ากลัว ต้องมีคำควบนะคะ ต้องเป็นคำควบนะคะ คือกอไก่ลอลิงนะลูกนะ ข้อที่ 6 ค่ะ มหาสมุทรมหาสมุทรมหาสมุทรเขียนยังไงคะสอเสือมอม้าสระอุทอทหารรอเรือนะคะ ถ้าสมุดอันนี้สมุดดอเด็กนี่คือสมุดที่เราใช้จดใช้เขียนกันเนี่ยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ อาคารสะกดด้วยรอเรือเก่งมากค่ะ ง่ายใช่ไหมคำนี้คำข้อที่ 8 ค่ะ อัศจรรย์อัศจรรย์สะกดด้วยเนี่ยจันรอหันนะคะ ยอยักษ์ เป็นตัวการันใส่ไม้ทันตคาตกำกับนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ ภาพยนตร์ก็เป็นต่อเต่ารอเรือนะคะ ใส่ไม้ทันตคาตกำกับนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ อากาศ อากาศสะกดด้วยสอสาลานะคะมีใครถูกหมดไหมคะ หน้านี้ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เขียนคำจากภาพและตัวอักษรที่กำหนดให้ภาพมันชัดไหมลูก อันนี้เป็นรูป ปลานะคะ ปอปลานะคะ ไม่ใช่ปอปลานะ ถ้าปอปลาคือปอปลาปลาไปไกลนะ อันนี้เป็น ปอปลานะคะ อ่านว่าแปรปรวนนะคะ ข้อที่ 2 คือคำว่าก๊าซพิษ ข้อที่ 3 คือคำว่า มนุษย์ ข้อที่ 4 แล้วค่ะลูก อันตรายนะคะ ข้อที่ 5 พลาสติกนะคะ ใครไม่ทันครูก็จด ใครไม่ทันครูนะคะ จดไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะคะ จดเป็นหน้าๆไปแล้วกันนะคะลูกนะ หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ 83 นะคะ ข้อที่ 7 ใหญ่ค่ะ เลือกคำที่กำหนดเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เขากำหนดคำอะไรมาบ้าง มีคำว่า กลัว ครัว ช่วยกัน ชวด ขั้ว งวง น้ำท่วม ร่วมมือ ชาวสวน หวงแหนนะคะ มาดูข้อที่ 1 เลยค่ะ หมีขาวอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือนี่แหละนะคะ ขอไข่นะคะ เด็กๆจุดๆๆใช้ถุงผ้าเพื่อลดภาวะโลกร้อน ร่วมมือกันใช้ถุงผ้าเพื่อลดภาวะโลกร้อนนะคะ คุณแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว คำไหนใช้และขีดออกนะลูกนะ มันจะได้ไม่งง ข้อที่ 4 ค่ะ จุดๆๆปลูกผลไม้หลายชนิดใครคะ ชาวสวนนะคะ ปลูกผลไม้หลายชนิด ข้อที่ 5 ค่ะ ถ้า ขอโทษค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า เพราะจะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ ก็จากคำที่เขาให้มานี่นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ช้างใช้อะไรคะ หยิบจับอาหารเข้าปาก ใช้งวงนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ เด็กๆมักอะไรคะ ความมืด กลัวนะคะ กลัวความมืด ข้อที่ 8 หนูเป็นสัตว์ประจำปีชวดนะคะ ชวดก็ปีหนูนี่แหละนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ เรารักและจุดๆๆประเทศของเรา เรารักและหวงแหนประเทศชาติของเรานะคะ ข้อที่ 10 แล้วหนา ข้อสุดท้ายแน่นอนคำนี้ต้องเป็นคำว่า เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อนนะคะ ก็ไม่ยากนะลูกนะข้อนี้แต่เยอะไป <laughs> เยอะใช่ไหมหลายคนบ่นนะคะ ค่อยๆทำไปนะลูกนะ ถ้าไวทำไงคะ กดหยุดไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆจดตามครูแล้วกันนะคะ ถ้าใครทำการบ้านไม่ทันนะ แต่ใครทำเสร็จแล้วก็ตรวจได้เลยใช่ไหม ชึบชึบชึบเลย ง่ายมากเลยนะคะ เปิดหน้าต่อมาเลยค่ะ หน้าที่ 84 นะคะ ข้อ 8 ใหญ่เขาบอกว่าเขียนคำให้ถูกต้องจากคำอ่านนะคะ เขาให้คำอ่านมาฝั่งทางซ้ายเนี่ยนะลูกนะ แล้วก็เขียนให้เป็นคำที่ถูกต้อง คำว่ามนุษย์เขียนว่ามนุษย์ สะกดด้วยสบฤษีนะคะ แล้วก็ยอยักษ์เป็นตัวการันใส่ไม้ทันตคาตกำกับนะคะ ภูมิใจก็พออะไรนี่ พอสำเภานะคะสระอูมอมาสระอีเนาะ รสชาติก็เป็นสอเสือนะ สาเหตุนะมีสระอุเล็กๆอยู่ท้ายต่อเต่าด้วยนะ ธรรมชาตินะคะเป็นรอหันใช่ไหมคะลูกต่อไปปฏิบัตินะคะมี2อย่างนะลูกนะต่อปะตักนะคะนานๆได้ใช้เนาะต่อปะตักเนี่ย อัศจรรย์นะคะก็สอศาลาจอจาน รอหันนะคะ อันนี้คำสุดท้ายภาพยนตร์นะคะ น่าจะถูกกันทุกคนนะลูกนะ เหมือนเดิมถ้าไม่ทันก็หยุดคลิปครูไว้นะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะข้อที่9ใหญ่ค่ะอันนี้เมื่อกี้นี้หน้าเมื่อกี้ หน้าที่84นี้เป็นหน้าสุดท้ายของ โลกร้อนแล้วนะคะต่อไปก็เป็น เข้าเรื่องไก่แจ้แซ่เสียงนะคะจากหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่4นะคะอันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะคะเรื่องนี้เรื่องที่ครูก็ชอบนะสนุกดีมีแต่ไก่สวยๆนะคะ มา เขาบอกว่าเขียนชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยใต้ภาพนะคะใครคะเจ้าสร้อยเจ้าสร้อยคือตัวนี้นะคะเจ้าสวยคือตัวนี้นะคะเจ้าสร้อยเป็นไก่ตัวผู้เจ้าสวยเป็นไก่ตัวเมียนะลูกนะ ทีนี้เขามีคำสั่งบอกว่าขีดเครื่องหมายถูกอันเดียวนะคะหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสร้อย ถ้าอันไหนที่เป็นลักษณะของเจ้าสวยให้ขีด2เครื่องหมายถูกนะคะเอามาดูกันไก่แจ้ตัวเมียคือ กี่ขีดคะลูกไก่แจ้ตัวเมียคือเจ้าสร้อยหรือเจ้าสวย เป็นเจ้าสวยนะคะก็ใส่มา2ขีดนะลูกนะข้อ1เป็น2ขีดนะ ข้อ2ไก่แจ้ตัวผู้ก็ใส่มาขีดเดียวมีสีสันสดใสมีหงอนเป็นแฉก มีหงอนเนี่ยไก่ตัวผู้นะ ไก่ตัวผู้นะลูกนะมีหงอนเป็นแฉกเนี่ย ไก่สีประดู่คือเจ้าสวยนะคะ เจ้านาฬิกาปลุกนะคะอันนี้สีประดู่นะคะลูกประมาณนี้นะคะครูหามาให้ดูนะ ใกล้เคียงมันไม่ใช่ประมาณนี้แหละ มันหาลำบาก ตัวอย่าง ในเน็ตนะครูไปหามาให้ดูนะ เจ้านาฬิกาปลุกนะคะใครคะลองปลุกทุกวันคือเจ้าสร้อยเนาะ ชอบกินข้าวเปลือกแกลบและหญ้าใครคะ ก็ทั้งสองตัวเลยนะคะคือใส่มา3อัน3อันเลยนะคะทั้งเจ้าสร้อยแล้วก็เจ้าสวยเลยมันก็เลยเป็นเครื่องหมายถูก3อันนะลูกนะฟักไข่ใครคะฟักไข่ก็คือเจ้าสวยนะคะฟักไข่ก็คือไก่ตัวเมียนั่นเองก็ไม่ยากเนาะเรื่องนี้นะ อ่านหน้าต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข้อ 10 นะคะ หน้า 86 นะลูกนะ เขาบอกว่าเลือกคำลงในบทดอกสร้อยนะคะ ก็เป็นบทดอกสร้อยที่เราอ่านนั่นแหละนะคะ อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่ 4 นะคะ เรื่องไก่แจ้แซ่เสียงนั่นเองนะคะ เขาให้คำว่าแซ่คำว่าสักคำว่าสุข คำว่าสอนสั่งคำว่าเรื่อยร้องคำว่าหมั่นนึกคำว่าบรรเลงคำว่าไก่เอ๋ยไก่แจ้นะคะ ทีนี้เราก็มาช่วยกันนำคำที่เขาให้มาเติมลงในช่องว่างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะลูกนะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขัน ขันอะไรคะลูก ขัน แซ่กระชั้นเสียงนะคะโกงคอ จุดจุดจุดซ้องสำเนียง โกงคออะไรคะ เรื่อยร้อง ซ้องสำเนียง ฟังเพียง บรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเรา เหล่านี้ จุดจุดจุดอะไรคะลูก หมั่นนึกนะคะ ถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนัก สออะกอสักนะคะ สักวันละ2ครั้ง คงตั้งแต่ สุขใช่ไหมคะ คำนี้สุขนะคะ ทุกวันเอ่ยนะคะ ก็ไม่ยากนะลูกเนาะ ใครจำไม่ได้ก็เปิดหนังสือตอบได้เลยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ หน้าที่87 ค่ะ บท ไม่ใช่บท <laughs> พอมันเยอะมันนานครูก็ลืมเหมือนกัน ข้อที่ 11 นะลูกนะ หาคำตรงกันข้ามในช่องว่างนะคะ ก็อันนี้ก็จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทเดิมเรื่องเดิมนั่นแหละนะคะ เรื่องที่ 4 นะคะ คำตรงกันข้าม เสียใจก็ตรงข้ามกับดีใจนะคะ ตัวใหญ่ก็ตรงกันข้ามกับตัวเล็ก มันง่ายนะคะ ตัวผู้ก็ตรงข้ามกับตัวเมีย หลังบ้านก็หน้าบ้านนะคะ เกียจคร้านละค่ะลูก ขยันของใหม่ ตรงข้ามของเก่า ความทุกข์ก็เป็นความสุข สกปรกละค่ะลูก สะอาดไม่ยากเนาะ เข้าใจนะลูกนะ คำตรงกันข้ามนะคะ ต่อไปข้อที่ 12 ค่ะ ตอบคำถามเกี่ยวกับไก่นะคะ ตอบ ปกติมีแต่กิน KFC ใช่ไหม <laughs> เอามาตอบคำถามเกี่ยวกับไก่กันดูนะคะ ประโยชน์ของไก่มีอะไรบ้างข้อที่ 1 เป็นเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นอาหารนะคะ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งสัตว์เลี้ยงเป็นทั้งอาหารด้วยโอ้น่าสงสารไก่จังเลยนะอ่ะ ใครจะเขียนแล้วก็เลือกเอานะคะ เป็นนาฬิกาปลุกก็ได้ด้วยนะคะไก่ตัวผู้ใช่ไหมเป็นอะไรอีกคะช่วยกินแมลงกินหนอน ใช่ไหม แล้วนอกจากนั้นก็ยังได้ปุ๋ยจากมูลไก่มูลไก่ก็คือขี้ไก่นั่นแหละนะลูกนะใครจะเขียนหมดก็ได้เขียนไม่หมดก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะก็ประมาณนี้หรือใครคิดได้มากกว่านี้อีกก็ช่วยบอกครูมาด้วยนะคะอ๋อมันมีประโยชน์ของขนมันด้วยใช่ไหมเราเอาขนไก่มาทำเป็นไม้ขนไก่ด้วยใช่ปะนั่นแหละนะคะ แล้วก็มาถึงหน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะเป็นชื่อไก่พันธุ์ต่างๆค่ะหน้าที่88นะลูกนะเขาให้หาชื่อไก่พันธุ์ต่างๆมานะคะก็มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้านึกไม่ออกก็ใช้ Google นะคะเซิร์ชหาดูนะคะใครใส่อะไรมาก็ถูกทั้งนั้นแหละนะคะของครูเป็นตัวอย่างนะคะ ไก่แจ้นะคะมีไก่อะไรอีก ไก่แดง ไก่ประดู่หางดำนะคะใครเลือกพันธุ์ไหนมาก็เขียนมาให้ครูดูด้วยนะคะ ต่อมาเป็นข้อ13ค่ะเขาบอกว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะมาพร้อมหรือยังคะ1 2 3ทำไม โลกจึงร้อนใครจะผ่อนให้หายได้ ก็พวกเรานั่นไง ต่างร่วมใจ ช่วยกันแก้ ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ปลูกต้นไม้ดีแท้แท้ ร่วมมือกันคงดีแน่อย่ายอมแพ้นะพวกเรานะคะตรงนี้ล่ะคะลูกตรงนี้หนูก็ใส่มานะคะประหยัดน้ำประหยัดไฟปลูกต้นไม้ดีแท้แท้ ร่วมมือกันคงดีแน่อย่ายอมแพ้นะพวกเรานะคะเขียนสวยๆนะคะลูกก็จบไปแล้วนะคะ ยาวมากเลยนะคะแบบฝึกหัดป.2 เนี่ย ก็เช่นเคยนะคะใครไม่ทันหน้าไหนทำไงคะลูก กดวิดีโอไว้นะคะแล้วก็ค่อยๆเขียนตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูในบทต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย